สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ โดนเติบแล้วล่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปลงเลยพี่น้อง แต่ยากงานยากเลี้ยงหลานครับ มื้อนี้ก็มาทักมาทายพี่น้อง ทายพี่น้อง FC ครับ พี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งคลิปลุงพลก็ฝากนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดทั้งเบิดครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม วันนี้ลุงพลกับสิพามาเบิ่งลูกนกเกิดใหม่แล้วครับผม ตามไปเบิ่งกันครับ ครับกันห้องกันแล้ว พอดี <laughs> ถ่ายบ่ทันพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าพุดซ้อนกับมะลิซ้อนครับ เอาไข่เขาออกโดนแล้วดิ ไข่เขาออก2 อาทิตย์แล้วบ่ทันไข่อยู่เป็นหยังบ่งวนนี่ทราบ นี่ไข่เขามาให้ นกเขาแขก มือปืนชุดนี้ฟัก ที่แรกให้อีกชุดหนึ่งฟักครับ ฟักจังไดบ่หนี อยู่ๆก็ปะไข่ถิ่มก็เลยเอามาย้ายมาให้นกมือปืนชุดนี่คู่นี้ฟักคู่นี้มือปืนใหม่ครับ ก็ไข่ ได้ชุดหนึ่งแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ให้เขาบอก ก็เลยเอา ไข่ของ พุดซ้อนกับมะลิซ้อนที่มือปืนอีกคู่หนึ่งปลาครับอีก2 มือสิฟักมาให้เขาฟัก ก็ปรากฏฟักออกมาแล้วครับนี่เปลือกไข่ เปลือกไข่ตกอยู่นี่ ฟักออกมาแล้วตัวหนึ่ง แต่ตามที่เบิ่งไข่อีกตัวหนึ่งย่านไข่สิฟออยู่ครับเป็นโตแล้วแต่ว่า เป็นเพราะว่าไอ้ กล้องบ่ซูม เป็นเพราะว่าไอ้มือปืนมันเดี๋ยวกกเดี๋ยวโดดออกพี่น้องไข่เลยฟอไปใบหนึ่ง นี่ก็ บอกมาเป็นตัวแล้วครับ เลยไข่หนึ่งเมื่อท่านบอกผมย่านฟออยู่ดอกพี่น้อง ลองเบิ่งสิเลี้ยงลูกรอดบ่เอา ได้ย่ำใดของพุดซ้อนนี่ก็ออกมามีแต่ได้ตัวเดียวตัวเดียวทุกตัว ส่วนนี้ก็บัวตอง กับบัวเขียวเขาคูนขึ้นแล้วครับไข่เราชุดหนึ่ง เอาขึ้นพุ่น เอาขึ้น ให้มือปืนฟักแล้วนี่ก็ล่อเขาผสมใหม่ นี่ก็มือปืนคู่ใหม่ครับ กำลังให้เขาฝึก ส่วนเหนียวเขามือเศร้าครับบุญหลาย บุญหลายเอาเขากับ บัวตูมหลังจากเอาพ่อบุญทิ้งออกครับเขากับเขาคู่กันได้เลยครับแต่ว่า เจ้าบุญหลายนี่มันสิเป็นมวยบ่ถอก ผมเคยเอาเขากับ คู่แม่มาเรื่อยๆแต่ไม่อยู่บุรีรัมย์ แต่แม่ตัวนั้นตายไปแล้ว ใครออกมาบ่เคยมีเสือเลย ใจทับบ่เป็นเดี๋ยวต้องลองเบิ่ง อันนี้ก็ มือปืนในที่ ฟัก กกไข่ของเจ้า พุทธซ้อนกับมะลิซ้อนล่ะครับอีก2 มือสิฟัก ปรากฏว่า บ่ยอมกก ผมก็เลยเอา ตัวแม่สีขาวคุณนะออก ค่อยได้เรื่องหมดเลย เอาออก เอาตัวแม่สีโอวัลตินเขาไปไหมให้เขากำลังเขาคู่กันอยู่ น่าสิโอเคอยู่ ส่วนนี้ก็ กำลังกกไข่ของบุญทิ้งกับบัวตูมอยู่ครับ ไข่ตั้งแต่วันที่16ฮอดมื้อนี้ละ4 มื้อ คือแท้นก ส่วนนี้ก็ เลียวตันครับ เลียวตันปลาลอย ผมเอาเข่าคู่กับ บุญเลื่อน เป็นมาเล่75ลูกกันได้ลูกออกมามันก็น่าจะอยู่เลือดสายเลือด 37.5 ละ วันนี้ก็ว่ากาว่า สิพอออกมาเป็น สายพะเนียดครับ เฮ็ดสายพะเนียด ลองเบิ่งติดตามเบิ่งล่ะครับผม จะได้ผลเป็นประการใด ส่วนที่ปลูกค้าไว้นี่ก็ลูกบัวตองครับ คู่สุดท้ายแล้วเหลือซ้ำนี่ละนี่ก็ FC ทางบุรีรัมย์ครับ กลับปีใหม่ก็สิเอาไปให้ครับเขาจองไว้ นี่ควร ส่วนนี้ก็ ลูกนก เป็นลูกของบัวตองเอ้ยเป็นลูกของพุทธซ้อน กับบุญทิ้งครับ ปอกขาสีเขียวนี่จะเป็นลูกของพุทธซ้อน ส่วนปอกขาสีทอง เป็นลูกบุญทิ้ง ได้ มีแต่ได้ตัวเดียวตลอดมีได้เป็นคู่นี่แหละครับคู่นี้ คู่ที่ห้องอยู่ข้างล่างนี่ครับนี่สองตัวนี่อันนี้ได้เป็นคู่อยู่ของพุทธซ้อน นอกนั้นก็ได้ตัวเดียวตัวเดียวตลอด ตัวนี้ก็มือปืนใหม่ นี่เขาฝึกกกไข่ครับผม เขาก็ไข่แล้วล่ะ แต่ไข่มีเสือว่ามีเสือว่าหูหรอกเอาไข่จาก มือปืนพวกนี้แหละครับ ที่เอา ลูก อันนี้ลูกบัวตองบัวเขียว ไข่แต่วันที่ 17 เอามาใส่เขาฟักแล้วก็เอาไข่ตัวของนกเขาแขกเองมือปืนเองมาให้ นกไม้นี่ฟัก ให้ลองเขาหัดฟักเบิ่งแล้วครับ <laughs> เขาไข่เองว่า โอ้ไข่หลายคักแท้หนึ่งสองสามสี่ เขาไข่ลงมาสมทบนั่นเป็นสี่ใบแล้วครับ อยู่ในนี้ <laughs> ต้องเบิ่งล่ะ ฝึก ฝึก ฝึกให้เป็น ฝึกให้เป็นมวย จักหน่อยนี่มันก็ได้ใส่ หลังปีใหม่กลับมานี่ก็ได้ใส่งานเบิด อันนี้ก็ลูกของบุญทิ้งครับบัวตูมครับ ลูกบุญทิ้งกับบัวตูม ฟักตั้งแต่วันที่ 15ครับฮอดมื้อนี้ก็ จักมื้ออะ 6 มื้อ ว่าแม่นี่เลี้ยงลูกใหญ่ซ่าครับ อันนี้รอดทั้งคู่คือกัน เลี้ยงลูกใหญ่ซ่าแต่คู่นี้มันเลี้ยงลูกใหญ่ไวนี่ครับ รอติดตามเบิ่งแล้วจะเป็นจังได วันที่ 26นี่กลับบุรีรัมย์แล้วครับผม ลูกนกนี่ก็สิได้เอาไปป้อนเองนะครับ ลูกนกตัวนี้ก็เอากลับนำครับ ช่วงนี้ก็งานก็หลายโอ้บ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเลยพี่น้อง คลิปจักเฮ็ดหยังดอกมีแต่คลิปเก่าๆนี่ก็จะเข้าหลัก คืนแล้วครับผม เข้าหลักคืนอันนี้ทั้งจันทบุรีสองชุด นี่ก็บ่ทันดอกมันส่งมื้ออื่นเนี่ย อัน กระโจมกับสี่ใบพี่น้อง บ่ทันแล้วอยู่ ได้วางมือมาเฮ็ดคืน <laughs> คืนก่อนเพราะมันก็มีสั่งเข้ามาเรื่อยๆ กระโจมนี่ก็ พูดแล้วเอากลับไปบุรีรัมย์พร้อมที่ทางบุรีรัมย์สั่งครับสี่ใบ เหลือใส่ประตูกับก้นแล้วก็ เข้ากรอบ พันได้ ครับสำหรับ FC ท่านใดอยากได้คลื่นไปใส่คลื่นมันหมานคลื่นหมานลุงพล ทักทายเขามาได้แล้วครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่ครับผม ก็ทยอยทยอยเฮ็ดให้กันไปแล้วครับผมงานก็เข้ามาเรื่อยๆก็มี หาคิวจักหน่อยครับ ช่วงนี้ก็สิปีใหม่แล้วนี่ก็วันที่ 28นี่เขาก็เซาส่งของแล้วครับผม แต่กัน ท่านก็ สั่งเขามาก่อนหันท่านก็ใส่ส่งให้แล้วครับผม สั่งมาไว้ก่อนก็ได้ครับเฮ็ดไว้ ถ่ายพุ่นละส่งหลังปีใหม่ เพราะช่วงนี้เขาเริ่มหยุดกันแล้วครับ คืนหมานลุงพล นี่ก็ มื้อนี้ก็กำลังเข้าหลักอยู่นี่ก็สิส่งไปจันทบุรีแล้วครับผม อำเภอท่าใหม่บ่ จันทบุรี สองชุด แล้วก็มีหลังจากนั้นก็อีกสามสี่ชุดอยู่กับ ถ่าคิวจักหน่อยพี่น้อง งานมันอัง ได้ทุกคนครับ ใจเย็นๆ ทยอยจัดส่งให้ครับ ตามคิว ตามคิว ผู้ใดอยาก หลังปีใหม่นี่อยากได้ไวก็ฟ้าวสั่งเข้ามาไว้ก่อนครับ เพราะเดี๋ยวขนส่งเขาก็เซาส่งแล้วปีใหม่ หลังปีใหม่ก็ยังสิได้ส่งกันอีกเทื่อหนึ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงพลก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละครับผม ได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง โอ้ย ลิ้นรัวเนาะ โดนๆ อัดคลิปเทื่อหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทั้งเบิดครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม โดนๆ เฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้นะครับพี่น้อง โชคดีมีเงินใช้ อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนครับ สวัสดีครับ